พ่อใหญ่ผาน
หึ
คือได้ยินว่าหมาเมื่อวานนี่
ใส่
เจ้าไหม
โอ้ยสิมาหมานมาเหมือนอย่างนี้วะ
เอ้ยคือ
ได้หน่อยโพด
สุ่มแถนอสุ่มแถนอ อ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับก่อนให้คำผานสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาภาคนโกสุริโยบาทา มีแต่ตะโกไปหน้าโกไปหน้าอีหลีโอ้ยอยากให้งูเขาเฮี้ยนอีกเด้
อยากกับพ่อใหญ่ผานเอาเกิดอีหยังขึ้นพ่อใหญ่คำผาน ได้โชคได้ลาภแบบบ่ฮู้สึกตัวพี่น้อง
อืม
หลานสาวเพิ่นโอนเงินมาให้จังฮู้ว่าเจ้าของถือว่าซั่นเถาะเมื่อวานนี่แม่นบ่ไปเที่ยวทางไปเที่ยวที่สปปบอกพ่อใหญ่ผานแม่นบ่
อืม แมน อยู่ปะยาพี่น้องหมู่บ้านนี่
แม่แม่เฒ่าไปไสก่อน
แม่เฒ่านั่งเฝ้างู
บ่บ่แม่เฒ่าเราไปเที่ยวไสก่อนเมื่อวาน
อืมแม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่เอาความข่อย
แม่เฒ่าไปเอาหยัง
ไปทางเวียดนามเราไปเที่ยวเวียดนาม
อ๋อไปทางเวียดนาม แม่แม่เฒ่าไปเวียดนาม
อืม ข่อยชวนไปแล้วเราบ่ไป
ลูกเขยไปลาวไปคนละหม่อง
เออ ไปคนละหม่อง
เฮาแยกทางกัน
สรุป
ไปด้วยกันไม่ได้สรุปว่า
ผู้ไปแล้วเฮ้
ผู้ไปลาวนี่เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เอ่อถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับเลยเบิ่งเมื่อวานนี้
อืม
งูเข้าบ้านพ่อใหญ่ผาน
อืม
แม่นบ่ออกบ้านเลขที่เต็มๆเมื่อวานสี่สิบหกแม่นบ่
ก็สิบ่ได้ทายบ่เป็นหยังพี่น้อง
เป็นหยัง
งูเห่า
งูเห่า งูเห่าค่ะตกขมะอยู่ว่าซั่นเถาะ
ตัวบักใหญ่ แม่เฒ่าแม่เฒ่าเป็นผู้เห็น
อืม
อัน พยาผานนั่นไปเมียนของอยู่วัด
อืม
เออบัดนี้อันข้างเฮียนมันโทรไป เอองูเข้าเฮียนว่าซั่นว่า
เขามาด่วนติ
เออเขามาด่วนปะนะ
ข่อยว่ามันสิได้แต่งจังหันเฮียนหรอกหมู่บ้าน
ว่าสิได้กินข้าวปุ้นนั่นแหล้ว
มันสิได้กินข้าวปุ้นแต่งจังหันเฮียนแล้ว
เออมานี่พี่น้องเอ้ยถามแม่เฒ่าแม่เฒ่าว่ากูเฝ้าไว้เนี่ยมันอยู่หลังโทรทัศน์แต่ว่าเจ้าของนั่นเบิ่งโทรทัศน์อยู่นะ
เบิ่งโทรทัศน์อืม
เปิดเพลงฟังอยู่บึ้มบึ้มอยู่
คือว่าคนก็เฝ้างู
เออข้างบ่ข้างบ่เบิ่งดอกงูนั่นน่ะเบิ่งโทรทัศน์
งู เออเบิ่งโทรทัศน์คน
เออคันคันแม่นแล่นหนีก็บ่เห็น
<laughs> เอาก็เลยว่าสรุปว่าเมื่อวานนี้ได้โชคได้ลาภอยู่แม่นบ่แต่ว่าบ่ได้ออกมาอัดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม บ่น่าเชื่อว่ามันสิ ปานนี้เนาะอีหลีนี่ความเชื่อแหม
อืมจังใด
เออ เพิ่นว่างูเข้าบ้านมันสิมาให้โชคพุ่นนะข้อยก็บ่ทันสิเชื่อปานใดเดะนี่
อืม อืม
ออกตั้งตัวบ้านเลขที่อีหลียังว่า
ออกเต็มๆแม่นบ่อ้าวก็ดีใจนำพ่อใหญ่คำผาน
โอ้ย บัดนี้มื้ออื่นสิซื้อหยังหั่นนี่บัดนี้
หึมื้อสิซื้อหยังแม่นบ่
มื้ออื่น เออ
เอาล่าสุดพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเสียงแตกอีกแล้วหลังจากที่เห็นคลิปนี้ของพี่แองจี้วสันเถาะเป็นวิดีโอสั้นๆพี่น้อง
ครับ อืม
ยังอีกเนาะนี่เพิ่นว่าหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าห้องอัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังสีเดินทางไปทำการแสดงที่จังหวัดชัยภูมิต่อนี่ล่ะพ่อใหญ่คำผาน
อืม อืมอืมอืม
ออกมาบาที่นี่พ่อใหญ่คำผานบ่ออกมาซื่อๆซะติล่ะหมาก็เฮาอยู่โฮงโฮงอยู่บาที่นี่เทิงเสียงหมาเทิงเสียงเครื่องรถว่าซั่นเถาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นติดเครื่องรถไว้
อืม เออ อืม
มันก็เลยได้ยินแหน่บ่ยินบ่ได้ยินแหน่จังซี่แหมได้ยินบ่ค่อยชัดจังซี่แหม
อ่า
เอฟ ซี แฟนคลับก็เลยเกิดเสียงแตกอืมก็เลยเกิดเสียงแตกแต่ก็ถือว่าเป็นแล้วแต่ดวงไผดวงมัน
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาแล้วมาชี้บ้านเลขที่ อ่าบ้านเลขที่อิหยังล่ะพ่อใหญ่คำผาน
น่าสิเป็นห้องอัดบ่
เออเป็นเป็นห้องอัดนี่ล่ะเลขที่นี่ล่ะเลขที่บ้านเลขที่ห้องอัดเพิ่นนี่ล่ะเป็นเลขที่เนาะพี่น้องเนาะเลขที่เนี่ยก็คือสองสามเก้า
อืม อืม อืม
แต่บาทที่นี่หลุดจากปากน้องอุ๋งอิ๋งพันว่าเป็นเลขสองสามเก้าสติบาทนี่พ่อใหญ่ผาน
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับกับเสียงแตกสำหรับแอดมินหน่อยเขาไปฟังหลายรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ดวงไผดวงมันแอดมินหน่อยได้ยินน้องเว้าคือว่าใส่หูเด้อพ่อใหญ่ผานพอเสียงเครื่องรถมันก็รบกวนเนาะ
อืม อืม
สี่ศูนย์หนึ่งหกแอดมินหน่อยได้ยินวางสิ อ่าพ่อใหญ่ผานได้ยินวางได้เอา
อืม บางคนคันคันเว้าเรื่องได้ยินเนาะ
อืม
ข้อยได้ยินว่าสี่ศูนย์หกมา
อืม
เออแต่ว่าบัดที่นี่ ข้อยก็เลยไปแกะมาให้พี่น้อง
อืม
เพราะว่าข้อยคาใจมองว่าเอ้า ป้าย บ้านเลขที่นี่มันสองสามเก้า
อืม
แล้วน้องคือว่าสี่ศูนย์ละที่แน่ๆเนี่ยสี่ศูนย์
อืม
ผมเลยไปซุ่มเอามันเป็นน่าสิเป็นรหัสไปรษณีย์
อืม
ข้อยคิดว่า อืม
เจ้าคิดว่า
ข้อยคิดว่าน่าสิเป็นรหัสไปรษณีย์
อืม
เพราะว่าบ้านเลขที่แล้วเพิ่นก็สิมีอันนั้นอันนี้ต่อท้ายนั่นนะเพราะว่ามันค่อนข้างยาวนะใต้ป้ายนี่นะสิเป็นบ้านเลขที่เต็มบ้านเลขที่เท่านั้นเท่านี้โมนั่นโมนี่
บ่แม่นเด้พ่อใหญ่ผานถ้าเป็นเลขไปรษณีย์มันสิมีห้าโตบ่
หืม
แต่ว่าอันนี้มันมันมันถึงห้าอยู่บ่เจ้าเบิ่งเข้าไปเบิ่งห้าโตบ่
ห้าโต เออ ข่อยไปซุ่มแล้วได้
อืม
ตัวน้อยๆที่น้องซี่นี่ละ
อืม
สี่ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้าโต
อืม
เออสิเป็นรหัสไปรษณีย์ บอกกับบ่มั่นใจแต่ว่าน้องไปอัดอยู่ใสแค่นั้นล่ะก็สิฮู้เลยว่ารหัสไปรษณีย์ตัวใด
ก็คือ สรุปว่าเจ้าบ่เชื่อว่าว่าน้องบอกออกมาว่าสี่ศูนย์หนึ่งหกคือจังแอดมินหน่อยบอกแม่นบ่
อืม
เออเจ้าบ่เชื่อแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าข่อยได้ยินเต็มสองหูเลยข่อยว่าสี่ศูนย์หนึ่งหกแต่อย่าลืมบัดที่นี่บางครั้งแม่นบ่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสี่ก็บ่แม่นว่าน้องสิ
อืม
เว้า
โตโตกับซีซี
ตรงตาม อ่าตรงกับที่สี่เด้อาจสิมีผิดเพี้ยนอาจสิมีแหวกออกไปว่าซั่นเถาะ
อืม
นี่ล่ะซ้ำนี่ขนาดสองคนเว้ากันซ้ำนี่เสียงก็ยังแตกบาดที่นี่มาเบิงคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีแฟนคลับมีความอ่าเข้าไปแสดงความคิดเห็นโอ้พญคำผานเรียกว่าอย่างล้นหลาม
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเสียงแตกบางคนก็บอกว่าอีหยังแน่นี่ล่ะพญผาน
หืมนี่
เพิ่นวางได้แน่
เพิ่นมาจังไดติ
เออ
บาทนี้ล่ะ
เออจังบ่ติ
เออ
อ่าเดี๋ยวเขามาเบิ่งสำหรับคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะอ่ะหลายๆคนก็บอกว่าบาทนี่ล่ะอ่าบางคนก็บอกว่าสี่ศูนย์หนึ่งสามศูนย์เพิ่นว่า
อืม
บางคนก็บอกว่าสี่ศูนย์หกอ่าบางคนก็บอกก็ได้ยินคือจังแอดมินหน่อยว่าสี่ศูนย์หนึ่งหกจังสี่แม่เพิ่นคำพานแต่ว่าจังใดก็ตามสำหรับคลิปนี้เนาะเอ่อใน
อืม
นี่ล่ะแพลตฟอร์มของพี่แองจี้นี่ล่ะ
อืม
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นหลายได้ยินน้องบอกว่าสี่ศูนย์หกทับหนึ่งหรือเปล่าค่ะเพิ่นว่า
อืม
สองสามเก้าก็มีพยคำผาน
อืม
สามเก้าเก้าสามก็มาเอา
อืม
สี่ศูนย์หนึ่งหกหรือผมหูฝาดอันนี้แอดมินหน่อยได้ยินคือแอดมินหน่อย
อืม
แอดมินหน่อยฟังหลายรอบก็ได้ยินว่าสี่ศูนย์หนึ่งหก อ่ะสิจังใดก็ตามพี่น้องก็ขอให้โชคให้หมานกันสู้ผู้สู้คนแม่นบอกให้คำผาน
อืม
อ่าสองสามเก้าแต่ว่าน้องไปเว้าเป็นตัวอื่น
บางคนบอกว่าสี่ศูนย์หกหกพะนะ
อืม
เออเอา
ก็แล้วแต่ดวงดวงไผดวงมันว่าสั่นเถาะ เงินเทวดา เทวดาอยู่ใส่แม่นบ่อ้าวพี่น้องอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะนำมาฝากพี่ตอนน้องก่อนนอนว่าสั่นเถาะปกติแล้วอ่าทางต่างประเทศเพิ่นสิออกมื้อใดแน่พะยะพาน
อืม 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 อ๋อแม่นคือข่อยว่าอีหลีตัว
อืม
เออ
เป็นรหัส
ใต้บ้านเลขที่นี่ เป็นรหัสไปรษณีย์ค่อนข้างสิชัดเจน
อืม
อ่าเพราะว่าเพิ่นนี่เพิ่นลงไว้
อืม
เนาะพี่น้องเนาะมี อ่า จังหวัดขอนแก่น อืมว่าซั่นว่าแม่นบ่บุข่อยข่อยว่าแม่นแม่น ขอนแก่นล่ะนี่ <laughs> เอาจังหวะกันไป
อ้าวสำหรับมื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องเอฟ
อืม
ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจคือเก่าเหมือนเดิม ที่บ้านโนนค้อตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
อืม
อ่าทางบ้านของพอนนท์เพิ่นผู้ละ
อืม
มืออื่นเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่โคราชนครราชสีมาก็ถือว่าอยู่ใกล้ๆกันเพคำผาน
อืม
ส่วนวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพี่น้องอ่าสิบเจ็ด กุมภาอยู่ที่ปราจีนสิบแปดนี่อยู่ที่สระแก้วแม่นบ่สิบเก้าขึ้นไปทางระยองพี่น้องแล้วก็สิเป็นออนทั่วทางกรุงเทพจักอ่ามือนี่สี่หามือบ่สามสี่มือนี่ล่ะ
อืม ประมาณ
อ่าประมาณแล้วก็ยี่สิบสามกับอ่ายี่สิบสามก็ยังอยู่สมุทรปราการอยู่ว่าซั่นเถาะยี่สิบสี่เดินทาง
อืม
ยี่สิบห้านี่จังเป็นร้อยเอ็ดเด้พะยะพาน
ครับ
ร้อยเอ็ดอีกเด้วันที่ยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเนาะ
อืมอ่ะคิวงานไว้ซะก่อน
เอา
ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี แฟนคลับซะก่อน
ค่ะ
น้องหญิงสิว่าจังไดกะกะกะตามนั้นล่ะพี่น้องคิดเอาแต่ว่าสำหรับข่อยแนวทางข่อยมาแล้ว
มาอีกแล้ว
แมน มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์
อืมเมิดมือ
ค่อนข้างสิชัดเจน ตุทุ่มตัวเลขที่น่าเสี่ยงโชคมื้อนี้จับตาเลขเบิ้ลกับหามให้ดี
อืม โอ้ยเนาะ
อืม
ยอมอาจารย์
บอกปานนั้นดิ
บอกปานนั้น
เออ เลี้ยวหาตัวใส่เอา หนึ่งหนึ่ง หาตัวใส่เอา อาจสิเป็นหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งหกหรือหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งเอียงประมาณนี้แต่ว่า เอาหนึ่งเป็นตัวอย่างน่าสิแม่หามหรือเบิ้ลเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังบอกเกี่ยว ค่อนข้างจะชัดเจน
อืมหา
อันนี้คือแนวทางพยาพันธ์
หากินง่ายโพด
บอกเลยว่าสองปีที่ผ่านมา
อืมเต็งได
เป็นที่ประจักษ์แก่สายตา เอฟ ซี แฟนคลับ
ถือสุงวดบ่
ว่าถึงชักเที่ยว
ถือจักเทีย
เอาลองเบิ้งลองเบิ้งเป็นแนวทางขำๆพี่น้องอืม
อ้าว อ้าวจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็นำสิคำน้ำเจ้าอยู่ติ
อ๋อข่อยบ่ข่อยบ่ได้คุ้มให้ซื้อ
เพิ่นผู้ลางคนเพิ่น ผู้ลางคนเพิ่นตั้งทาใส่คือหยังนี่
อืม
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ตอนน้องว่าซั่นเถาะพออาหารย่อยกินข้าวแลงแล้วก่อนนอนเนาะพี่น้องเนาะเอาจังซั่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ อืม อืม สวัสดีครับ